หลวงตากับเณรน้อย เสียงแห่งธรรมกลางป่า ตอนที่หนึ่ง แสงแรกแห่งป่า เช้าตรู่ในหมู่บ้านชนบทเล็กๆ ทางภาคเหนือ หมอกบางๆ ลอยอ้อยอิ่งอยู่เหนือท้องนา กลิ่นหญ้าเปียกน้ำค้างลอยเข้ามาปะปนกับกลิ่นควันไฟจากครัวเรือนชาวบ้านที่เริ่มหุงข้าว เสียงไก่ขันดังขึ้นแว่วๆ แทรกเสียงลมที่พัดผ่านยอดไม้สูงเหนือวัดเก่า ซึ่งตั้งอยู่ริมเชิงเขา วัดแห่งนี้ชื่อว่า วัดป่าบุญญาเขต วัดเก่าที่มีอายุเกือบร้อยปี มีเพียงกุฏิไม้ไม่กี่หลัง และศาลาเล็กๆสำหรับทำวัดและฉันภัตตาหาร ในวัดนั้นมีพระอยู่ไม่กี่รูป หนึ่งในนั้นคือหลวงตาเทียน พระชรารูปหนึ่ง อายุราวเจ็ดสิบปี ท่านมีใบหน้าผ่อนใส ดวงตาลึก แต่แฝงด้วยความเมตตา ทุกย่างก้าวของท่านดูช้าแต่มั่นคง ราวกับทุกการเคลื่อนไหวผ่านการพิจารณาอย่างมีสติ และมีเณรน้อยคนหนึ่ง ชื่อเณรนัทอายุ สิบสาม ปี เพิ่งบวชได้ไม่นาน เณรนัทเป็นเด็กซุกซน ชอบตั้งคำถามในสิ่งที่ผู้ใหญ่ไม่ค่อยตอบให้ เข้าใจง่ายๆว่าอยากรู้อยากเห็นทุกอย่าง จนบางครั้งทำให้หลวงตาเทียนอดหัวเราะไม่ได้ เช้าวันนั้นหลังจากทำวัดเช้า เณรนัทเดินตามหลังหลวงตาเทียน ขณะท่านกำลังถือบาตรออกบิณฑบาตไปยังหมู่บ้านข้างล่าง เสียงนกกระจอกส่งเสียงเจื้อยแจ้วอยู่เหนือศีรษะ หลวงตาครับ ทำไมพระเราต้องออกบิณฑบาตทุกเช้าด้วยเหรอครับ ทำไมไม่ปลูกผักเองหรือหุงข้าวเองก็ได้ หลวงตาเทียนยิ้มไม่ตอบในทันที ท่านเดินต่อไปช้าๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มลึก เณรเอ๋ย การบิณฑบาตไม่ใช่เพราะพระไม่มีอาหารกิน แต่เป็นเพราะพระให้โอกาสชาวบ้านได้ทำบุญ ได้สละสิ่งของเพื่อฝึกละความตระหนี่ ต่างคนต่างได้ฝึกใจ พระฝึกอัตตา ชาวบ้านฝึกศรัทธา เณรนัทพยักหน้าแต่ยังขมวดคิ้ว แล้วหลวงตาฝึกยังไงครับ ฝึกเห็นความไม่เที่ยงของชีวิต ทุกวันเราเดินผ่านผู้คนมากมาย บางคนยิ้มให้ บางคนเฉย บางคนอาจพูดไม่ดี แต่ใจเราต้องนิ่ง เหมือนบาตรที่วางอยู่เฉยๆ ไม่ว่าใครจะใส่อะไรลงไป มันก็รับได้ทั้งนั้น คำตอบนั้นทำให้เณรนัทนิ่งไปนาน เขามองบาตรในมือของหลวงตาแล้วพึมพำเบาๆ บาตรที่รับได้ทุกอย่าง หลังบิณฑบาตกลับมาวัด ทั้งสองนั่งฉันข้าวอย่างเงียบสงบในศาลาไม้ เสียงลมพัดผ่านยอดไม้ เสียงจักจั่นเริ่มร้องระงมตั้งแต่สายๆ เณรนัทมองดูหลวงตาที่ฉันข้าวทีละคำด้วยความสงบจนรู้สึกสงสัย หลวงตาครับ ทำไมหลวงตาฉันช้าจังเลยครับ ผมกินแป๊บเดียวก็หมดแล้ว หลวงตาหัวเราะเบาๆ เพราะเณรกินด้วยปาก แต่หลวงตากินด้วยใจ เณรนัทนิ่งแล้วถามกลับ กินด้วยใจคือยังไงครับ หลวงตาเทียนวางช้อนลง มองหน้าเณรน้อยอย่างอ่อนโยน คือรู้ว่ากินอะไรอยู่ กินเพื่ออะไร และกินอย่างไม่หลงในรส ถ้าใจเรามีสติแม้แต่ตอนกินข้าว เราจะรู้คุณค่าของทุกเมล็ดข้าวที่ชาวบ้านหาบมาถวาย มันคือแรงแห่งชีวิตของเขา ไม่ใช่แค่ข้าว แต่คือศรัทธา คำพูดนั้นทำให้เณรนัทค่อยๆ ลดความว้าวุ่นลง เขามองข้าวในบาตรแล้วรู้สึกเหมือนมันเปล่งแสงอุ่นๆจากในใจ วันเวลาผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ เณรนัทเริ่มคุ้นกับการใช้ชีวิตในวัด ชีวิตเรียบง่าย แต่มีอะไรให้คิดเสมอ แต่สิ่งหนึ่งที่เขายังกลัวคือ ป่าใหญ่ด้านหลังวัด ป่าแห่งนั้นเงียบลึก มีต้นไม้ใหญ่และเสียงสัตว์ป่าดังมาจากที่ไกลๆ คืนหนึ่ง ขณะพระทุกรูปเข้านอน เณรนัทสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงหมาเห่าจากหลังวัด เสียงลมพัดใบไม้เสียดสีกันเหมือนเสียงคนเดิน เขารู้สึกกลัวแต่ก็อยากรู้จึงลุกขึ้นถือไฟฉายเล็กๆ เดินออกจากกุฏิ เขาเดินไปถึงริมป่าหลังวัด แล้วพบเพียงเสียงลมกับความมืด เณรนัทกลืนน้ำลายเข้าป่าทีละก้าว ทันใดนั้นเสียงท่านหลวงตาดังขึ้นจากด้านหลัง เณรนัทจะไปไหนดึกดื่นอย่างนี้ล่ะลูก เณรนัทสะดุ้งหันมา เออ ผมได้ยินเสียงเหมือนคนเดินในป่า ผมกลัวว่าจะเป็นขโมย หลวงตายิ้มบางๆ ในป่ามีทั้งเสียงลม เสียงสัตว์ เสียงหัวใจเราเองก็มี เสียงที่เณรได้ยินอาจไม่ใช่เสียงข้างนอก แต่อาจเป็นเสียงในใจเณร เณรนัทนิ่งไป หลวงตาจึงพูดต่อ ความกลัวเกิดจากใจไม่ใช่จากป่า ถ้าใจนิ่งป่าก็สงบ ถ้าสั่นป่าก็เหมือนมีผีเต็มไปหมด หลวงตานำเณรนัทกลับกุฏิ ก่อนจากท่านพูดเบาๆ ลองนั่งหลับตาเงียบๆ แล้วฟังเสียงกลัวของตัวเองดูสิ ฟังมันให้ชัด ไม่ต้องหนีมัน คืนนั้นเณรนัทนั่งสมาธิทั้งที่ใจเต้นแรง แต่พอนั่งไปสักพัก เสียงลมที่เคยฟังดูน่ากลัว กลับกลายเป็นเสียงอ่อนโยน เหมือนแม่กล่อมลูก เขาเริ่มรู้ว่าความกลัวไม่ได้อยู่ในความมืด แต่อยู่ในใจของตนเอง รุ่งเช้าเณรนัทไปกราบหลวงตา เมื่อคืนผมลองนั่งฟังเสียงกลัวของตัวเองตามที่หลวงตาบอก แล้วมันเหมือนเสียงนั้นหายไปเองเลยครับ หลวงตาหัวเราะ ก็เพราะเณรฟังมันด้วยใจที่ตื่น ไม่ใช่ใจที่หนี เสียงกลัวมันก็เลยเงียบไป เณรนัทขมวดคิ้ว แล้วถ้าเจอสิ่งที่น่ากลัวจริงๆล่ะครับ อย่างงู เสือหรือคนร้าย หลวงตาพูดเบาๆ สิ่งนอกตัวเราเราควบคุมไม่ได้ แต่สิ่งในใจเราควบคุมได้ ความกลัวมันไม่ผิด แต่ถ้าเรารู้ว่ากลัวอยู่ แล้วไม่ให้ความกลัวนั้นครอบงำเรา นั่นแหละคือสติ หลายเดือนผ่านไป เณรนัทค่อยๆ เปลี่ยนไป เขาเริ่มสงบขึ้น เข้าใจสิ่งรอบข้าง วันหนึ่ง เขาเดินไปช่วยชาวบ้านซ่อมสะพานไม้ข้ามลำธารหลังวัด ระหว่างนั้นฝนตกหนักจนลื่น เขาตกลงไปในน้ำที่เชี่ยว แต่โชคดีที่หลวงตาเห็นเข้า จึงช่วยดึงขึ้นมา หลวงตาถามเบาๆ กลัวไหมเณร เณรสั่น กลัวครับ แต่ตอนที่ตก ผมจำคำหลวงตาได้ ผมพยายามหายใจให้ช้า แล้วใจมันนิ่งขึ้นเอง หลวงตาพยักหน้า ดีแล้วลูก ชีวิตก็เหมือนตกน้ำอยู่ตลอดนั่นแหละ บางวันน้ำแรง บางวันนิ่ง แต่ถ้าเรามีสติ รู้หายใจ เราก็จะไม่จมน้ำของใจตัวเอง ในเย็นวันนั้น ท้องฟ้าเปลี่ยนสีเป็นทองส้ม พระอาทิตย์ลับหลังภูเขา เสียงระฆังวัดดังกงกงกงไปทั่วหุบเขา เณรนัทนั่งมองหลวงตาที่กำลังเก็บบาตร ท่านหันมามองแล้วพูดว่า เณรเอ๋ย วันหนึ่ง เณรจะเข้าใจว่า ป่าข้างนอกว่าน่ากลัวแล้ว ป่าในใจคนนั้นยิ่งลึกกว่า แต่ถ้าเรารู้จักเดินอย่างมีสติ แม้ในป่ามืดเราก็จะไม่หลงทาง คำพูดนั้นเหมือนลมเย็นพัดผ่านหัวใจของเณรนัท เขามองท้องฟ้าแล้วรู้สึกว่าความกลัวที่เคยใหญ่โตนัก ตอนนี้กลับกลายเป็นเพียงเมฆบางก้อนที่ลอยผ่านใจไปเท่านั้น ตอนที่สอง ปริศนาแห่งสายน้ำ หลังผ่านพรรษาแรก เณรนัทเริ่มคุ้นกับการครองเพศสมณะในวัดป่าบุญญเขตมากขึ้น ทุกเช้าเขาจะตื่นก่อนฟ้าสาง จุดธูปไหว้พระพุทธรูปเก่าในศาลาไม้ เสียงจักจั่นเริ่มแว่วมาแต่ไกล ลมยามรุ่งเช้าพัดกลิ่นดินชื้นโชยเข้ามาในกุฏิ ชีวิตในวัดดูเหมือนเรียบง่าย แต่สำหรับเณรนัทกลับเต็มไปด้วยสิ่งแปลกใหม่ ที่ทำให้เขาครุ่นคิดอยู่ทุกวัน วันหนึ่ง ขณะหลวงตาเทียนพาเณรนัทเดินออกไปเก็บดอกไม้ริมลำธารหลังวัด เสียงน้ำไหลกระทบหินดังแผ่วเบา เณรนัทหยุดมองสายน้ำที่ไหลเรื่อยไม่หยุด เขานั่งลงพลางจุ่มนิ้วลงไปในน้ำเย็น แล้วถามหลวงตาว่า หลวงตาครับ ทำไมสายน้ำมันถึงไม่หยุดไหลเลยครับ ต่อให้เราขวางไว้ มันก็หาทางไปได้อยู่ดี หลวงตาเทียนมองสายน้ำแล้วตอบช้าๆ เพราะน้ำไม่คิดจะหยุด มันเพียงแค่ไหลไปตามทางของมัน ถ้ามีหินขวางก็แค่เลี้ยวหลบ ไม่โกรธ ไม่ดัน ไม่หนี มันเป็นครูที่ดีนะเณร เณรนัทนิ่ง ครู ใช่ ถ้าเณรอยากเรียนรู้ธรรม ก็ลองดูสายน้ำสิ มันสอนเราว่า ความอ่อนโยนต่างหากที่ชนะความแข็งกร้าว เณรนัทจ้องสายน้ำสักพัก แล้วพูดเบาๆ แต่บางทีก็เหมือนคนเราเลยนะครับหลวงตา พอใจมันขุ่น มันก็เหมือนน้ำที่ปนกับโคลน ต้องรอให้ตกตะกอนก่อนถึงจะใสอีก หลวงตาเทียนยิ้มกว้าง เณรเริ่มเห็นด้วยตาใจแล้วล่ะลูก น้ำขุ่นไม่ผิดหรอก แต่เราต้องไม่กวนน้ำเองต่างหาก วันต่อมา เณรนัทได้รับมอบหมายให้ไปตักน้ำจากบ่อหลังวัดมาทำความสะอาดศาลา ระหว่างที่กำลังเดินถือถังน้ำ เขาเห็นชายชราร่างผอมคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงบ่อ ชายคนนั้นแต่งตัวมอมแมมเหมือนคนจรจัด เณรนัทตกใจแต่ก็รีบยกมือไหว้ หลวงตาครับ มีคนแปลกอยู่หลังวัด หลวงตาเทียนเดินมาช้าๆ มองชายชรานั้น แล้วพูดด้วยน้ำเสียงสงบ อ๋อ เขาคือลุงคำ ชาวบ้านที่ชอบมาหาน้ำดื่มแถวนี้ บางครั้งก็ช่วยเก็บไม้ให้วัดบ้าง ลุงคำยกมือไหว้อย่างเขอะเขิน ผมไม่ได้ตั้งใจจะรบกวนครับหลวงตา แค่มาหาน้ำดื่ม หลวงตายิ้ม เอานะลุงจะดื่มน้ำจากบ่อก็ได้ น้ำนี้ไม่ใช่ของใคร มันเป็นของธรรมชาติ แต่ก่อนดื่มลองมองน้ำสักนิด ลุงคำงง มองน้ำ หลวงตาพยักหน้า ใช่ ลองมองให้เห็นตัวเองในนั้นก่อน แล้วค่อยดื่ม ลุงคำทำตาม เขาก็มองเงาตัวเองในน้ำ เงาที่สั่นไหวไม่หยุด หลวงตาเทียนพูดต่อเบาๆ ถ้าใจเราไหว น้ำก็ไหว ถ้าใจเรานิ่ง น้ำก็สะท้อนชัด เงาในน้ำก็เหมือนใจเราเถอะลุง ลุงคำเงียบไปนาน ก่อนจะยกน้ำขึ้นดื่มด้วยมือสั่นๆ แล้วพูดเสียงแผ่ว หลวงตา น้ำนี้มันเย็นจนถึงใจเลยครับ หลวงตายิ้ม เพราะลุงไม่ได้ดื่มแค่น้ำ แต่ลุงดื่มความสงบเข้าไปด้วย เย็นวันนั้น เณรนัทนั่งอยู่ริมลำธารคนเดียวอีกครั้ง เขาโยนก้อนหินเล็กๆ ลงในน้ำ แล้วดูวงคลื่นที่กระจายออกไป ในหัวเขามีแต่คำถาม ถ้าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้หมด แล้วสิ่งไหนล่ะที่ไม่เปลี่ยน พอเณรนัทกลับมาที่ศาลา เขาพบหลวงตากำลังนั่งหลับตาภาวนาอยู่ เณรจึงถาม หลวงตาครับ ถ้าทุกอย่างไม่เที่ยง แล้วอะไรคือสิ่งที่เที่ยงครับ หลวงตาเปิดตาช้าๆ คำถามนี้ตอบไม่ได้ด้วยคำพูดหรอกเณร มันต้องตอบด้วยการรู้ด้วยใจ เณรนัทขมวดคิ้ว แล้วผมจะรู้ได้ยังไงครับ หลวงตาหยิบขันน้ำใส่ยื่นให้ ดูน้ำในขันนี้สิ เห็นไหมว่ามันนิ่ง เห็นครับ แต่ลองถือไว้เฉยๆสักพัก จะเห็นว่ามันสั่นเองโดยไม่ต้องมีลม ใจก็เหมือนน้ำในขัน ถ้าไม่รู้เท่าทัน มันก็ไหวไปเองโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าเรามีสติ เราจะเห็นความไหวโดยไม่ไหวตาม เณรนัทเงียบ เขามองน้ำในขัน แล้วเหมือนเห็นภาพสะท้อนของตัวเองไหวอยู่ในนั้น สตินี่สำคัญจริงๆเลยนะครับหลวงตา หลวงตาพยักหน้า สติคือฝั่งของสายน้ำ ถ้าไม่มีฝั่ง น้ำก็ไม่มีที่ไหล หลายวันต่อมา ฝนตกหนักจนลำธารหลังวัดเอ่อท่วม น้ำขุ่นและแรงจนพัดเอากิ่งไม้และเศษใบไม้มาขวางทางน้ำ เณรนัทรีบออกมาช่วยขุดร่องน้ำให้ไหลออกจากวัด แต่พอน้ำไหลแรงเกินไป เขาก็ลื่นล้มลงไปในน้ำอีกครั้ง หลวงตารีบเข้ามาช่วยดึงขึ้น เณร เป็นอะไรไหมลูก เณรไอออกมาน้ำเต็มปาก ผม ผมพยายามขวางทางน้ำไว้ แต่ยิ่งขวางมันยิ่งแรงครับหลวงตา หลวงตาหัวเราะเบาๆ นั่นแหละคือธรรมะของวันนี้ สิ่งที่เราพยายามขวาง บางทีมันก็แรงขึ้นเพราะใจเราเอง เณรนัทนั่งนิ่งหอบหายใจ แล้วเราควรทำยังไงครับ ปล่อยให้มันไหลไปตามธรรมชาติ แล้วเราคอยดูด้วยสติ ถ้าเห็นว่าไหลผิดทางก็ค่อยๆแก้ ไม่ใช้แรงแต่ใช้ปัญญา เณรนัทพยักหน้า น้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว เขาเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่หลวงตาสอนตลอดมา ธรรมะไม่ได้อยู่ในตำรา แต่อยู่ในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว คืนนั้นหลังฝนซา เณรนัทนั่งใต้ศาลาฟังเสียงน้ำหยดจากหลังคา หลวงตาเดินเข้ามานั่งข้างๆ ถือเทียนเล่มเล็กๆ เณรเอ๋ย น้ำฝนวันนี้ชะทุกสิ่งให้สะอาดอีกครั้ง เหมือนใจเราที่ถ้ารู้จักให้น้ำทำชะ มันก็จะใสขึ้นเอง เณรนัทพูดเบาๆ หลวงตาครับ ผมเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวมันกำลังพูดอยู่ตลอดเลยครับ ทั้งน้ำ ทั้งลม ทั้งแสงแดด เหมือนมันมีธรรมซ่อนอยู่หมด หลวงตาหัวเราะ นั่นแหละลูก เมื่อใจเริ่มสงบ โลกก็จะเริ่มพูดกับเราเอง แต่ไม่ได้พูดด้วยเสียง มันพูดด้วยความจริง เสียงจิ้งหรีดเพิ่มดังขึ้นรอบวัด แสงเทียนในมือหลวงตากระพริบตามแรงลม เณรนัทมองเปลวไฟที่ไหวเบาๆ แล้วพูดราวกับรำพึง ไฟนี่ก็เหมือนใจนะครับหลวงตา ถ้ามีลมแรงมันก็สั่น ถ้าเราบังมันไว้ดี มันก็สว่างนิ่งๆ หลวงตายิ้ม เณรเริ่มเห็นทางแล้วล่ะลูก เห็นความจริงจากสิ่งธรรมดา นั่นคือจุดเริ่มต้นของปัญญา คืนวันนั้นก่อนนอน เณรนัทจดบันทึกลงในสมุดเล็กๆ ที่ใช้เขียนธรรมะจากหลวงตา เขาเขียนว่า สายน้ำไม่สู้กับหิน แต่ยังไหลไปได้เสมอ ใจที่ไม่สู้กับความกลัวก็จะไหลไปถึงความสงบได้เช่นกัน เขาปิดสมุด มองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงจันทร์สะท้อนกับผืนน้ำในลำธาร มันสวยงามจนเขารู้สึกว่า ป่าที่เคยดูน่ากลัว กลับกลายเป็นเพื่อนที่เงียบงาม สายหมอกยามรุ่งยังคงคลอเคลียอยู่ตามเนินเขา เสียงระฆังวัดดังขึ้นก้องกังวานไปทั่วป่า ริมลำธาร เณรน้อยลืมตาขึ้นด้วยดวงตาแจ่มใส เหมือนทุกวัน แต่วันนี้มีบางสิ่งในใจที่ต่างออกไป เมื่อคืนเขาฝันเห็นหลวงตายืนอยู่กลางลำธาร น้ำใสไหลเชี่ยว แต่หลวงตากลับนิ่งเฉย ราวกับยืนอยู่บนแผ่นหินมั่นคง ท่านมองมาเพียงครู่ แล้วพูดว่า เจ้ารู้ไหม สายน้ำไม่เคยกลัวว่าตกลงเหว เพราะมันรู้ว่าเหวก็เป็นส่วนหนึ่งของการไหล คำพูดนั้นยังคงก้องอยู่ในใจเณรน้อยแม้จะตื่นขึ้นแล้ว เขาพยายามจะเข้าใจว่ามันหมายถึงอะไร แต่ก็ยังจับต้นชนปลายไม่ได้ หลังทำวัดเช้าและกวาดลานวัดเสร็จ เณรน้อยก็เดินไปหาหลวงตา ซึ่งกำลังตักน้ำใส่บาตรอยู่ริมบ่อหลังวัด หลวงตาหัวเราะเบาๆ เสียงท่านเหมือนเสียงลมพัดยอดไผ่ เณรเอ๋ย น้ำที่เก็บไว้ แม้เต็มถัง หากไม่ไหลออกก็เน่า น้ำที่ตักทุกวัน แม้เหนื่อยแต่สะอาดอยู่เสมอ เณรน้อยนิ่งฟัง แล้วรู้สึกเหมือนหัวใจสะเทือนเล็กน้อย ท่านพูดเหมือนกำลังบอกอะไรที่ลึกกว่านั้น บางอย่างเกี่ยวกับใจ หลวงตาวางขันน้ำลงแล้วพูดต่อ ใจของคนก็เหมือนน้ำ ถ้าไม่ปล่อยให้ไหล ปล่อยให้พัดผ่านประสบการณ์ ก็จะเน่าเหมือนกัน คำพูดนั้นกลายเป็นประกายในใจของเณรน้อย แต่เขายังไม่เข้าใจทั้งหมด หลังจากฉันภัตตาหารเช้า หลวงตาพาเณรน้อยเดินไปตามลำธารด้านหลังวัด เสียงน้ำกระทบหินดังแว่วเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แสงแดดหลอดผ่านใบไม้ตกกระทบละอองน้ำเป็นประกายงาม ระหว่างทาง หลวงตาเงียบอยู่นาน ก่อนเอ่ยขึ้นว่า เณร เจ้ากลัวอะไรที่สุดในชีวิต คำถามนั้นทำให้เณรน้อยชะงัก เขาคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบเบาๆ กลัว กลัวหลวงตาตายครับ หลวงตายิ้มอ่อนโยน เจ้ากลัวเพราะอะไร เพราะถ้าหลวงตาไม่อยู่ เณรไม่รู้จะพึ่งใคร ไม่รู้จะทำยังไงต่อครับ หลวงตานิ่งไป แล้วพูดอย่างแผ่วเบา น้ำในลำธารนี้ไหลมาจากภูเขา พอถึงที่ราบ มันก็ต้องไหลต่อสู่ทะเล หากมันมัวจะกลัวว่าภูเขาจะหาย มันก็จะไม่ไหลไปไหนเลย เณรน้อยนิ่งไป น้ำตาคลอเบ้าอย่างไม่รู้ตัว หลวงตาเดินลงไปในลำธารที่น้ำไหลแรง แล้วเรียกเณรให้ตามมา ลองเดินตามอาตมามานี่สิ เณรน้อยลังเล น้ำเย็นจนทาชา เขาก้าวลงไปอย่างกลัวๆ น้ำไหลแรงจนเกือบเสียหลัก แต่หลวงตายื่นมือมาช่วยพยุงไว้ เณร เจ้ารู้ไหม ทำไมอาตมาพาเจ้ามาเดินในน้ำ เณรน้อยส่ายหน้า หลวงตาพูดต่ออย่างสงบ เพราะชีวิตก็เหมือนการเดินในน้ำ ถ้าเจ้ามัวแต่กลัวว่าจะล้ม เจ้าก็จะไม่กล้าเดิน แต่ถ้าเจ้าเดินไปพร้อมกับสายน้ำ ยอมให้มันพาไป เจ้าจะพบจังหวะของมันเอง ตอนที่สามแสงแห่งธรรมกลางใจ แสงสุดท้ายของวัน สายลมยามเย็น พัดเอื่อยเหนือยอดไม้ในวัดชนบท แสงอาทิตย์ค่อยๆคล้อยต่ำจนกลืนหายไปกับทิวเขา เหลือเพียงเงาไม้ทอดยาวบนลานทรายที่เณรน้อยกำลังกวาดอยู่เงียบๆ เสียงไม้กวาดเสียดทรายดังแผ่วๆ เหมือนบทสวดเบาๆจากใจ ในศาลา หลวงตานั่งนิ่งอยู่บนอาสนะ ดวงตาท่านหลับพริ้มเหมือนผู้ที่กำลังฟังเสียงของธรรมชาติ ท่านแก่ขึ้นมากในช่วงเดือนที่ผ่านมา ผิวที่เคยเปล่งกลับซีดลง แต่รอยยิ้มยังคงอบอุ่นเหมือนเดิม เณรน้อยมองท่านจากไกลๆ แล้วรู้สึกใจหวิว ความกลัวในใจที่เคยคิดว่าหมดไป กลับแผ่วเบาขึ้นอีกครั้ง หลังจากเสร็จงาน เณรน้อยเดินเข้าไปกราบหลวงตา หลวงตา หลวงตาไม่ฉันยาเลยหรือครับ วันนี้หลวงพ่อในหมู่บ้านเอายามาถวาย หลวงตาเปิดตาช้าๆ แล้วพูดด้วยเสียงแผ่ว อาตมาฉันแล้ว แต่บางโรคก็ไม่ได้หายด้วยยา บางโรคต้องหายด้วยใจ เณรน้อยนิ่งไป น้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว เขาไม่กล้าพูดต่อ ได้แต่นั่งพับเพียบอยู่ข้างๆ หลวงตามองออกไปนอกศาลา เห็นแสงตะวันสุดท้ายสะท้อนกับผิวน้ำของลำธาร เณรเอ๋ย เจ้าจำได้ไหม อาตมาเคยบอกว่า สายน้ำไม่กลัวเหว เณรน้อยพยักหน้า จำได้ครับหลวงตา หลวงตายิ้มบางๆ วันหนึ่ง อาตมาก็ต้องไหลลงเหวนั้นเหมือนกัน เจ้าจะต้องไม่กลัวนะ เพราะสายน้ำมันไม่ได้หายไปไหน มันแค่เปลี่ยนทางไหลเท่านั้น คำพูดนั้นเหมือนคมมีดที่นุ่มนวล เณรน้อยก้มหน้าซ่อนน้ำตา มือเล็กๆกำหมัดแน่น หลวงตาเอื้อมมือมาลูบศีรษะเบาๆ อย่าร้อง คนที่เข้าใจธรรม ย่อมเห็นการจากลาเป็นเพียงการเปลี่ยนรูปของความสัมพันธ์เท่านั้น คืนนั้นฝนตกพรำ เสียงกบเขียดร้องคลอไปกับเสียงฝน เณรน้อยนั่งมองหลวงตาซึ่งหลับอยู่ในกุฏิ เขาได้แต่ภาวนาในใจให้หลวงตาอยู่กับเขานานๆ แต่ในใจลึกๆ ก็รู้ว่าธรรมชาติไม่มีใครขัดได้ เสียงระฆังเช้าวันใหม่ รุ่งเช้า ลมเย็นพัดแรงผิดปกติ กลิ่นหญ้าชื้นลอยมาแตะจมูก เณรน้อยตื่นก่อนเสียงระฆัง เขารีบไปที่กุฏิหลวงตา ประตูไม้เก่าเปิดแง้มไว้ ด้านในเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบา หลวงตาลืมตาขึ้นเล็กน้อย เหมือนรอเขาอยู่ เณร อาตมาฝันเมื่อคืน ว่ามีสายน้ำใหญ่ พาอาตมาไปกลางทุ่ง สว่างมาก มีเสียงระฆังดังอยู่ในนั้น เจ้ารู้ไหม เสียงนั้นเหมือนเสียงใจของเราเอง เณรน้อยนั่งฟังเงียบๆ ดวงตาเริ่มสั่นไหว หลวงตา เสียงใจนี่หมายถึงอะไรครับ หลวงตายิ้มช้าๆ แล้วพูดเบาๆ เสียงที่ดังอยู่ แม้ในความเงียบ เสียงที่เราได้ยินเมื่อหยุดฟังทุกสิ่ง นั่นแหละ เสียงธรรมกลางใจ หลังจากนั้นหลวงตานิ่งไปอีกนาน รอยยิ้มยังคงอยู่บนใบหน้า เณรน้อยรู้สึกได้ว่า ท่านไม่ได้จากไปด้วยความเศร้าเลย แต่เหมือนลมหายใจของป่าทั้งป่ากลายเป็นท่าน เขาออกจากกุฏิน้ำตาไหลรินโดยไม่อาย ฟ้ามีแสงสว่างลอดเมฆบางๆ เหมือนมีมือของธรรมชาติแตะหัวใจเขา การเดินทางของเณรน้อย หลายวันต่อมาวัดทั้งวัดเงียบลง เณรน้อยยังคงทำกิจวัตรเดิมทุกอย่าง กวาดลาน ตักน้ำ จุดธูปที่ศาลา เขาไม่ได้พูดมากเหมือนก่อน แต่ในดวงตากลับเต็มไปด้วยความสงบ วันหนึ่ง ขณะนั่งมองลำธาร เขาเห็นใบไม้แห้งใบหนึ่งลอยมาตามน้ำ เณรน้อยหยิบมันขึ้นมา แล้วพูดเบาๆ เหมือนคุยกับหลวงตา หลวงตาครับ ใบไม้ใบนี้เหมือนใจเณรเลย ลอยไปตามน้ำ ไม่รู้ปลายทาง แต่ไม่กลัวแล้วครับ เขาวางใบไม้กลับลงในน้ำ แล้วหลับตา ได้ยินเสียงน้ำไหล เหมือนเสียงหัวเราะของหลวงตา